234บารมีบอนสวัสดีครับ3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทร064-931-0997 234บารมีบอนสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆท่านนะครับผมวันนี้มีบอนสีที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจัดส่งเนาะมีค่าจัดส่ง50 บาทแต่ถ้า3ต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร064-931-0997นะครับ มาเริ่มกันที่ต้นนี้ครับพี่ไม้ป้ายสวยเศรษฐีเงินล้านครับพี่กระถาง5นิ้วนะกระถาง5นิ้วไม้ป้ายเศรษฐีเงินล้านจากต้นนี้แบ่งที่300 บาทครับพี่นี่ป้ายสวยป้ายเจ็บออกมาเลยนะเศรษฐีเงินล้านครับเศรษฐีเงินล้าน ถ้า มันเป็นไม้ต้นเดียวกับปราสาททองครับพี่คือต้นนั้นอ่ะมันจะเป็นไม้ที่ผ่าแผงมาจากต้นนี้คือเขาจะไม่ป้ายนะพี่จะไม่ป้ายสีแบบนี้เนาะ นี่เขาจะเรียกว่าปราสาททองแต่ถ้าป้ายแบบนี้เขาเรียกเศรษฐีเงินล้านนะพี่เศรษฐีเงินล้านเนาะแบ่งที่300 บาทจากหน้าสวยๆกันเลย มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรนี่หน้าสวยๆกันเลยมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชร350 บาทครับพี่350 บาทแล้วหน้าเขียวชมพูหรือจะเป็นหน้าแดง นี่หน้าแดงชมพู นี่350 บาทใช่กันจ้ะมณีล้อมเพชรนี่ฟอร์มละล้นเลยนะฟอร์มละล้นกระถางสีแล้วพี่ นี่350 บาทจ้ะมณีล้อมเพชร350นะครับต้นนี้สีเลิกงามจากกระถาง 5.5 นิ้วไซส์ใหญ่ครับพี่แบ่งที่750 บาทป้ายมาแล้วทุกใบไม่มีหลุดจ้ะสีเลิกงามนะสีเลิกงาม นี่ ไซส์โตไซส์โตครับพี่750 บาทเนาะป้ายเหลือง สวยๆเดี๋ยวเม็ดสีเขาจะมาตอนโตนะพี่ตอนแบบโตเลี้ยงมาโตเต็มที่เนาะจะมีกัด เม็ดสีแดงป้ายเหลืองแจ่มสวยมากครับพี่สีเลิกงามชื่อดีมีมงคลครับพี่750 บาทจากตอนนี้ ด้านนี้เป็นโวคาโน่ครับโวเคโน่โวคาโน่โวเคโน่ภูเขาไฟร้อนๆที่สวยพร้อมเสิร์ฟจาก350 บาทครับพี่โวเคโน่ด่างนะ350 บาทจ้ะนี่โวเคโน่ ด้านนี้เป็นไม้ใหม่ขอนำเสนอจ้ะชื่อว่ารัศมีฟ้าครับพี่รัศมีฟ้าไม้ด่างชมพูหน้าหวานหน้าสวยจ้ะ รัศมีฟ้า450 บาทครับพี่450 บาทฟอร์มสวยด่างเทพกันเลยรัศมีฟ้าไม้ใหม่มีดแรกนะจ๊ะไม้ใหม่มีดแรกเนาะ นี่ทั้งส่วนเพิ่งผ่านะจ๊ะรัศมีฟ้านะพี่450 บาทหน้าสวยๆว้าวๆกันเลยจ้า ถัดมาด้านนี้เป็น ดารานพรัตน์จ้ะป้ายดึกป้ายสวยดารานพรัตน์ต้นนี้แบ่งที่400 บาทจ้ะ400 400ดารานพรัตน์นะ400 บาทครับพี่400 บาทป้ายลึกป้ายสวยป้ายแจ่มเลย400 บาทอ่ะต้นนี้ drop ลงมาขายตามหน้าไม้จ้ะต้นนี้ให้350ครับพี่350เนาะ350อ่ะ สวยสวยแต่สวยรองสวยรองลงมาแล้วกัน350สวยจึ้งขึ้นมา400จากตัวนี้ดารานพรัตน์นะครับผมดารานพรัตน์เนาะ แบ่งหน่อดีไหมแบ่งหน่อแบ่งหน่อลูกไม้แยกหน่อครับพี่เป็นลูกไม้ต้นแม่เป็นลูกไม้เมล็ดแล้วผมก็เอามาแยกหน่อต้นแม่คือต้นนี้ครับพี่นี่เนาะเขาจะด่างกระดูกชมพูอมม่วงแบบนี้อันนี้คือจริงๆผมมีรูปตอนถ่ายหน้าเต็มอยู่นะพี่เนาะถ้าอยากดูส่งเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยว add ไลน์ดูกันได้เดี๋ยวให้ดูไลน์ได้เพราะว่าตอนนี้แม่เขาทรุด ผ่าไปแล้วแล้วก็แยกหน่อไป อันนี้คือกำลังตั้งฟอร์มใหม่เนาะต้นแม่ครับพี่นี่จะด่างประมาณนี้ จะด่างประมาณนี้หน้าสวยพี่หน้าสวยกระดูกสวย หน้าสวยกระดูกสวยกระดูกออกม่วงเลยกระดูกม่วง กระดูกม่วง เม็ดม่วงแล้วก็มีความด่างอันนี้เป็นไม้หน่อนะพี่กระถาง5นิ้วนะไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อแบ่ง 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทไม้ม่วงไม้ม่วงลูกไม้แยกหน่อจ้ะลูกไม้แยกหน่อเด้อ ด้านนี้เรนูนครด่างจึ้งจึ้งฟอร์มสวยๆจ้ะเรนูนครเรนูนครต้นนี้แบ่งที่200บาทจ้ะ200บาทเรนูนครนะ ด่างจึ้งจึ้งว้าวๆกันเลยด่างจึ้งว้าวๆกันเลยนี่เรนูนครฟอร์มกระถาง5นะครับพี่ฟอร์มกระถาง5เนาะ200บาทแล้วก็มีต้นนี้ นี่หลอดแจ่มมากหลอดแจ่มมากหลอดแจ่มโบ๊ะออกมาเลยจ้ะ200บาทนะเรนูนครครับพี่เรนูนครเนาะ ด้านนี้เป็นบัวสวรรค์ครับพี่บัวสวรรค์กระถาง5นิ้วป้ายแจ่มๆทุกใบนะจ๊ะถ้าไม่ป้ายจะเป็นบัวหิมะไม่สวยจ้ะต้องป้ายชมพูแบบนี้เนาะใบกลมๆป้ายชมพูชื่อว่าบัวสวรรค์ต้นนี้ แบ่งที่300บาทจ้ะ300บาทบัวสวรรค์นะครับบัวสวรรค์300บาทนี่กระถาง5ฟอร์มสวยๆกันเลยจ้ะป้ายทุกใบแจ่มๆไม่มีหลุดไม่มีหลุดนะ ตัวนี้เทวาสุวรรณครับพี่เทวาสุวรรณเนาะเทวาสุวรรณ เทวาสุวรรณ350บาทครับผม350บาทไม้ใหม่จากครูปอผู้ ให้กำเนิดก่อเกียรตินะพี่นี่ผสมต้นนี้ออกมาชื่อว่าเทวาสุวรรณครับพี่350บาท350บาท หน้าสวยๆกันเลย แล้วก็มีต้นนี้ เทพสายลุงจ้ะเทพสายลุง200บาทนะพี่ต้นนี้เนาะไม่ได้หรอขออภัยขออภัย เทพอักษราเทพเหมือนกันนะพี่เป็นบอลกาดเนาะชื่อเทพเหมือนกันอ่ะเทพอักษราเทพอักษราจ้ะ200บาท200บาทนะ เดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นกันบ้างครับพี่ดูทางฝั่งฝั่งกันบ้าง ด้านนี้เป็น <coughs> เอาไม้เก่ากันบ้างไหมอ่ะต้นนี้ครับพี่ นี่สายพระเนตรจ้ะสายพระเนตรสายพระเนตรเริ่มกัดสีมาแล้วนะผมกระถาง5นิ้วเนาะเริ่มกัดสีมาแล้วสวยๆนี่สายพระเนตรสายพระเนตร300 บาทครับผม300 บาทสายพระเนตรนะครับสายพระเนตร นี่โตมาสวยมากครับพี่ใช้คำว่าสวยมากสายพระเนตรนะสายพระเนตรแล้วก็มีตรงนี้ อีกต้นหนึ่งครับพี่มีต้นหนึ่งกำลังจะกัดสีจากสายพระเนตร300 บาทนะครับผมฟอร์มใหญ่ๆกันเลยด้านนี้เป็นเท้าหิรันพนาศูนย์ป้ายแจ่มจริง กระถาง6เบิ่มเบิ่มครับพี่กระถาง6เบิ่มเบิ่มเท้าหิรันพนาศูนย์หน้าแดงแป๊ดเลยหลอดใหม่ก็แดงนะจ๊ะ หลอดใหม่ก็แดงก็ป้ายเนาะเท้าหิรันพนาศูนย์ต้นนี้ขอแบ่ง200 บาทจ้ะ200 บาทเท้าหิรันพนาศูนย์ต้นนี้นะพี่กระถาง6นิ้วใหญ่มากใหญ่มากกระถาง6กระถาง6นี่เท้าหิรันพนาศูนย์หลอดแดงออกมาเลย200 บาทครับพี่ต้นนี้200 บาทเนาะ อ่ะแล้วก็มีตรงนี้เป็นไม้แยกหน่อเศรษฐีเมืองเพชรครับพี่ เศรษฐีเมืองเพชรนี่ใบใหม่ด่างเหลืองจากใบใหม่ด่างเหลืองมีทั้งด่างขาวนะใบเก่าๆด่างขาวแล้วมีใบใหม่ล่าสุดด่างเหลืองออกมาจะเป็นไม้หน่อด้วยต้นนี้แบ่ง250 บาทจ้ะเศรษฐีเมืองเพชรนะครับพี่เศรษฐีเมือง เศรษฐีเมืองเพชรเศรษฐีเมืองเพชร250 บาทจ้ะ หน้าสวยๆเม็ดสีแจ่มๆ ตรงนี้เป็นลูกไม้ผ่าแล้วก็ มีตรงนี้อีกต้นนะพี่เนาะสายพระเนตรสายพระเนตร สายพระเนตรมีตรงนี้อีกต้นหนึ่งอ่ะ แล้วก็มี มหาชัยจ้ะมหาชัยมหาชัยป้ายแจ่มฟอร์มกระถาง5สวยๆผมยกให้ดูเนี่ย ฟอร์มนี้เลยครับพี่มหาชัย มหาชัย300 บาทครับพี่แจ่มมาก ต้นจริงผมบอกเลยว่าสีสดมากเขียวตัดแดงแจ่มๆครับพี่มหาชัย300 บาทจากฟอร์มกระถาง5นิ้วฟอร์มกระถาง5นิ้วสีสดจริง สีสดจริงนี่แล้วก็มีตรงนี้ต้นหนึ่งให้มีสวยๆกันเลยจ้ะมหาชัย300 บาทนะจ๊ะมหาชัยหน้าสวยๆกันเลยป้ายแจ่มๆจ้า ฟอร์มเดียวกันนะครับพี่สองต้นนี้เนาะกระถาง5นิ้วได้ไปเลยกระถาง5นิ้วต้นใหญ่ๆเลย ตอนเช้าๆนี่ก็อาจจะแบบว่า คุยแบบช้าๆ slow motion อยู่นะครับพี่เพราะว่าอิ่มข้าวแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะเป็นพอดีเลยมีพี่ๆในคอมเมนต์มาบอกว่า ให้พูดช้าๆแล้วช้าๆหน่อยพอดีเลยครับพี่กำลังอิ่มข้าวเช้ามายืงมากตอนนี้จะหลับ อ่ะ ด้านนี้มีอะไรกันบ้างเอ่ย โอ้เจออะไรเนี่ยต้นใหญ่ นี่ พญามุจลินครับพี่เริ่มกัดสีมาแล้วพญามุจลินฟอร์มสวยเลยยกให้ดู นี่พญามุจลินพญามุจลินสวยมาก300 บาทจ้ะ300 บาท นึกว่าหมดรุ่นไปแล้วนะพี่มีมาหลงอยู่ตรงนี้ ต้นหนึ่งเนาะน่าจะหมดแล้วจริงๆหรือเปล่า มาเปิดเจอตรงตู้นี้ปกติขายทางนี้ไปเหมือนกันพี่ประมาณสัก5-6 ต้นเนาะตอนนั้น เมื่อหวังช่วงเดือนที่แล้วอ่ะมีมาแบ่งต้นนึงจ้ะ300 บาทพญามุจลินนะพี่พญามุจลินนะถ้าเหลือต้นเดียวหมดแล้วหมดเลยรอพามาอีกนานอ่ะ เริ่มกัดสีแล้วจ้ะพญามุจลิน300 บาทต้นนี้เทพคีรี บอลกาบป้ายจ้ะป้ายแจ่มๆเทพคีรีเทพคีรีนี่ใบใหม่แจ่มจึ้งออกมาเลยเทพคีรี เทพคีรีแบ่งที่300 บาทครับพี่ฟอร์มใหญ่นะกระถาง5นี่พอ ใหญ่พอพญามุจลินเลยฟอร์มกระถาง5เช่นกัน นี่เทพคีรีจ้ะป้ายสวย300 บาทครับพี่300 บาทเนาะเทพคีรี ฉายาเขาชื่อว่าเทพแห่งขุนเขานะครับพี่เนาะ เทพคีรีคีรีที่แปลว่าเขานะครับเทพคีรีเทพแห่งขุนเขา300 บาทตรงนี้เป็นพญาดำรงราชานุภาพใบมันเงามากพี่ดูอันนี้แดดยามเช้านะพี่ ดูความสะท้อน สะท้อนแสงแดดคือใบเขาเป็นอย่างนี้นะผมไม่ได้ฉีดเลยนะพี่ไม่ได้ฉีดนะใบคือธรรมชาติมากเลยเป็นใบมันเงาสะท้อนแสงแดดแบบนี้นะพี่สวยๆเลย250 บาทจ้ะ พระยาดำรงราชานุภาพไม้ป้ายเขียวแดง ใบมันเงาวิ้งวิ้งครับพี่สวยมากสวยมากด้านนี้เป็นเทพบรรพตจ้ะเทพบรรพตบอลกาบ กัดชมพูมาแล้วยิ่งแก่ตัวกว่านี้ยิ่งเลี้ยงเต็มฟอร์มยิ่งชมพู เข้มกว่านี้นะพี่ชมพูหวานสวยกว่านี้นะครับพี่อันนี้คือขนาดไซส์นี้ยิ่งหน้ามาแล้วนะเทพบรรพตครับพี่ เทพบรรพต200 บาทจ้ะ200 บาทเทพบรรพต นี่หน้าสวยๆมาแล้วหน้าสวยๆมาแล้ว ด้านนี้เป็น บัวกันหาจ้ะใครชอบหน้าเทพๆจริงแบบนี้เอ้ยแบบว่าพี่ไม่ชอบด่างน้อยด่างน้อยมันแบบ ยังไงอ่ะมันไม่ค่อยสวยโดนใจใช่ไหมจัดด่างเยอะแบบนี้ครับพี่บัวกันหา250 บาทครับหน้าเทพๆด่างว้าวๆครับพี่แต่หน้าแบบนี้แนะนำให้เลี้ยงในตู้นะครับพี่ในตู้อบเนาะหรือในพวกกระโจมตะกร้าใส่ถุงอบนะครับพี่เนาะเพราะว่าถ้าเลี้ยงข้างนอกโดนแดดน่าจะขิดครับพี่ <laughs> อันนี้น้องอยู่ในตู้นะครับน้องอยู่ในตู้เนาะ แล้วก็นี่เศรษฐีเมืองเพชรหน้าสวยๆจ้ะเศรษฐีเมืองเพชรใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นละสิชั้นละสิหันนะอ่ะ250 บาทจ้ะเศรษฐีเมืองเพชรเดี๋ยวโตมาจะด่างเหลืองครับพี่เม็ดแดงเม็ดใหญ่แจ่มมาก อ่ะเม็ดแดงเม็ดใหญ่แจ่มมากด่างสวยตอนเล็กด่างขาวเดี๋ยวโตมาจะด่างเหลืองจ้ะเดี๋ยวจะด่างเหลือง ต้นนี้เทพสายลุงจ้ะเทพสายลุง เทพสายลุง300 บาทจ้ะ300 บาทอ่ะ300 บาท อ่ะเมื่อกี้ผมพูดราคาไหมพี่เศรษฐีเมืองเพชร250นะครับพี่250เนาะอ่ะตอนนี้เทพสายลุงจ้ะอยู่ข้างกัน300 บาทเทพสายลุงนะ แล้วก็จะมีโชคร่ำซำหน้าสวยต้นนี้กระถาง5หลอดใหม่จี๊ดออกมาเลยจ้ะสวยเลยโชคล่ำซำกระถาง5นิ้วครับพี่ นี่หน้าสวยหลอดใหม่ด่างออกมาเลยหลอดใหม่ด่างเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมกด กองซูมน่าจะแดดนะมีแสงแดดเนาะ นี่โชคล่ำซำ300 บาทครับพี่300 บาทนะ300 บาทโชคล่ำซำหน้า ด่างพาสเทลเขาเรียกว่าด่างพาสเทลหน้านี้หน้าแบบนี้นะครับพี่300 บาทหลอดใหม่ก็ด่างนะจ๊ะกระถาง5นิ้วไม่หลุดเลยจ้า เดี๋ยวดูกันค่อยๆดูไปให้เมย์ค่อยๆดูไปเนาะ ตอนเช้านี้ก็ต้องจิบแฟแลบอลใช่จิบแฟแลบอลเดี๋ยวผมพาทัวร์มีอะไรบ้างเราจะไม่รีบเราจะไม่รีบ <laughs> ต้นนี้เป็น เดี๋ยวนะ อ๋อลูกไม้ผ่า มณีล้อมเพชรหน่อครับพี่มณีล้อมเพชรหน่อต้นนี้หน่อ ใบใหม่ด่างสวยฮาร์ปเคิงฮาร์ปครึ่ง นี่มณีล้อมเพชรต้นนี้เป็นหน่อนะพี่เป็นหน่อแล้วนี่นะ มณีล้อมเพชรหน่อมณีล้อมเพชรหน่อใบใหม่ ด่างฮาร์ปครึ่งเลยด่างฮาร์ปครึ่งเลยอ่ะ ต้นนี้เอา350 บาทครับพี่มณีล้อมเพชรหน่อนะหน่อนะ แบ่งให้350จ้ะใบใหม่ใบนี้เลยด่างสวยฮาร์ปเคิงฮาร์ปครึ่งไม้แยกหน่อจ้ะไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อ บาทมีหัวมีเขี้ยวไปจ้าเอาไปเลี้ยงสวยๆกันเลยโตไวสวยโตไวมณีล้อมเพชร หน้าชมพูนะจ๊ะหน้า original 350 บาทจ้ะ นั้นนะเมืองนนท์ตัวนี้ ตัวนี้ ทับทิมทองจ้ะทับทิมทอง ทับทิมทองด่างสวยๆทุกใบเลย นี่ฟอร์มกระถาง4นิ้วแล้วจ้ะ4ใบสวยๆด่างทุกใบไม่มีหลุดแม้แต่ใบเดียวครับพี่ทับทิมทองต้นนี้แบ่งให้250จ้ะ250ทับทิมทองสามทอสามทอนะพี่สามทอไม่ใช่สามทอสามทอสามทอทับทิมทองเนาะหน้าสวยๆด่างสวยๆจ้ะ หน้าสวยๆด่างสวยๆ250 บาทนะจ๊ะทับทิมทองนะครับผม แล้วก็มีณเมืองนนท์ครับพี่ณเมืองนนท์หน้าหวานหน้าหวานหน้าหวานนี่ณเมืองนนท์หน้าชมพูหวานหน้าชมพูหวานหน้าชมพูหวาน300 บาทนะครับพี่หน้าหวานเนาะ300 บาทหรือใครชอบหน้าแผงหน้านี้จะเป็นหน้า เขียว เขียวเขียวขาวเดี๋ยวเขาจะมีชมพูมีส้มมาตอนโตนะพี่มีชมพูมีส้มมาตอนโตเนาะ300 บาทเช่นกันจ้ะณเมืองนนท์นะพี่ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ ต้นนี้เป็น ลูกไม้ผ่าครับพี่หน้าทองแบ่งต้นนี้แบ่งต้นนี้ลูกไม้ เป็นลูกไม้ผ่านะจ๊ะลูกไม้ผ่าใบใหม่ล่าสุด ใบนี้เปิดหน้าทองเลยจ้ะสวยๆเลย ลูกไม้ผ่าหน้าทองนะพี่หน้าทองเนาะตัวนี้แบ่ง300 บาทจ้ะ ลูกไม้ด่างผ่าหน้าทอง นี่ หน้าสวยๆกันเลยครับพี่ฟอร์มใหญ่นะพี่ดูต้นข้างๆนี่เล็กไปเลยนะต้นใหญ่นะพี่ไม่เล็กนะครับพี่ต้นนี้เนาะมือผมเอื้อมไม่ถึงไม่อะไร <laughs> 300 บาทจ้ะ300 บาทลูกไม้ผ่าหน้าทองสวยๆจ้า แล้วก็มีไม้ใหม่อีกต้นที่จะอยากนำเสนอครับพี่เสตามาลามาที่พี่เคยได้ยินกันไหมครับเคยได้ยินไหมนี่ เป็นหน้าน้องเป็นหน้าตาแบบนี้เขาจะด่างทองเช่นกัน นี่พี่ดูใบนี้สะโพก ไอ้ขอบใบด่างทองนะพี่ชื่อว่าเสตามารามาศแล้วก็หลอดใหม่ด่างทองมาแล้วจ้ะ ให้ดูหลอดนะพี่เหลือง เหลืองทองอร่ามแท้แลตะลึงกันมาเลยทีเดียวเชียวฮันนะอ่ะ ชื่อว่าเสตามารามาศนะครับพี่เสตามารามาศแบ่งที่350 บาทจ้ะ350เสตามารามาศหลอดใหม่ด่างเหลืองทองมาเลยจ้ะ ไม้ใหม่ไม้ใหม่ เดี๋ยวถ้าพี่บอกว่าเอ้ยชื่อจำได้ไม่ต้องกลัวนะพี่ผมเสียบป้ายชื่อไปให้ต้นไม้ทุกต้นที่พี่เอฟเนาะ ทุกต้นเลยทุกต้นเลยจะได้แบบว่าไปถึงก็เสียบป้ายชื่อไว้เลยจะได้ไม่ลืมกันนะพี่ว่าไม่ลืมชื่อกันเนาะผมเสียบไปให้ทุกต้นเลยนะครับอ่ะ แล้วก็มีอ๋อนี่ก็เศรษฐีเมืองเพชรครับพี่หน้าสวยๆเนาะ เศรษฐีเมืองเพชร เศรษฐีเมืองเพชรไม้อาจารย์ปอคนที่อาจารย์ที่ทำเกาะเกร็ดเช่นกันครับพี่ทำ ไม้หน้าสวยๆแบบนี้ออกมานะ250 บาทจากเศรษฐีเมืองเพชร แล้วก็มีทางด้าน นู้นอีกสักหน่อยแล้วกันครับพี่เนาะ เหมือนผมจะเห็นอะไร แวบแวบว้าวแวบแวบว้าว โอ้ดาเด้กระถางห้า รักเลยรักเลยรักเอยจ้ะพี่รักเอยรักเอยหน้าสวยเทพๆนี่สะท้อนแดดกันหน่อยรักเอยครับพี่350 บาทจ้ะ350 บาท รักเอย รักเลยก็แล้วกันฮันนะ350ครับพี่350รักเอยฟอร์มกระถาง5นะจ๊ะพี่กระถาง5เนาะ ฟอร์มกระถาง5นิ้วฟอร์มกระถาง5นิ้ว นี่หน้าสวยๆรักเอยรักเอยรักเอย350 บาทจ้ะ350หลอดใหม่มาแล้วด้วยหลอดใหม่มาด้วย สวยๆกันเลย ด้านนี้เป็น9ทับ9ทับใหญ่กระถาง5ครับพี่9ทับใหญ่กระถาง5หน้าสวยนะมีหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่ก็ด่างนะจ๊ะหลอดใหม่ ด่างไม่หลุดไม่หลุดจะรับประกันให้เลย9ทับ ลบละครั้งชนะ100 ครั้งเพราะเรามี9ทับพันนะ300 บาทจ้ะพี่300กระถาง 5 นิ้ว 5 นิ้วหลอดใหม่ก็ด่างหน้าสวยเชียว9ทับ9ทับ300 บาทครับพี่ฟอร์มใหญ่ๆ ด่างสวยๆหน้าสวยๆกันเลยจ้ะ9ทับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่สนใจคลิปไหนก็3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมโทร 064-931-0997 นะครับผม เดี๋ยวมีแอดมิน น้องก้อยรับสายรบกวนพี่ที่จะ add ไลน์รบกวนโทรมาก่อนที่พี่บางทีเดี๋ยวถ้า add ไลน์แล้วฝั่งผมไม่ได้ add ด้วยเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นกันเนาะ แล้วก็4 ทุ่ม 5 ทุ่มโทรมาได้เลยครับพี่ผมนอนดึกกันนะผมนอนกัน เที่ยงคืนตี 1ประมาณนี้นอนดึกกันทุกวันเลย แถมท้ายหน่อยสักหน่อยสักหน่อยก่อนลงเยี่ยมตะวันครับพี่เยี่ยมตะวันเยี่ยมตะวัน เยี่ยมตะวันเยี่ยมตะวัน นี่เป็นบอนกาบป้ายแดงจ้ะพี่บอนกาบป้ายแดงเนาะเยี่ยมเยี่ยมตะวันเยี่ยมตะวัน200 บาทจ้ะ200 บาทเยี่ยมตะวันแดงแดงฉ่ำๆสวยๆจ้ะแดงแดงฉ่ำๆสวยๆ มันจะไม่เชิงกาบเหมือนเทพสายลุงมันจะมีแข้งเนาะเขาเรียกว่าเป็นแข้งแล้วกันเป็นแข้งมันจะไม่เชิงกาบเหมือนพวกเทพอักษราพวกเทพสายลุงเนาะเป็นแข้งเป็นแข้งเยี่ยมตะวันจ้ะ200 บาทสวยๆอ่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ